สวัสดีครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหาตัวการันสระอีสระอิหายนะครับใน Sony Vegas นะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับผมเลือกเป็น Sonic Color สีดำครับ ก็กดไปเลย ก็ใส่ตัวอักษรปกติครับผม เนี่ยฮะมันจะหายครับการันสระอีสระอิหายหมดเลยครับ ก็วิธีง่ายครับเคาะ spacebar หนึ่งครั้งครับ กลับมาละ แต่ว่าสระอำนี่มันไม่หายนะครับมันแยกยังไงมันแยกงั้นเลยไม่มีวิธีแก้ฮะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็คิดว่าวิดีโอนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยฮะ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกด Subscribe ช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ